มาดูกันว่าเดี๋ยวเจ๊แขกเห็นพวกเราแล้วเอฟเฟกต์นางจะเป็นยังไงเธอเฮ้ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่งานกาชาด
สงขลาค่ะ
มึงมาทำไร
เอาแต่มึงมาทำไมอ่ะ มึงมาฆ่ากันเลย
ไม่มึงคล้ายกันไหม
มากูไม่ได้คายแต่ว่าเรามาหาจีแขกไงเออนี่เราอยู่หน้างานนะ
อ๋อโอเค
เราเดินเข้าไปในงานกันเลยมาอย่าให้เสียเวลา
ไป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 คนถามกันเยอะมากว่าทำไมบังลัน รอเบียร์แล้วก็สุภาชัยไม่มา เพราะว่าเจ๊แขกมา
หยุดพื้นที่แย่งลูกค้าลอยหมดแล้ว
ตายตายตายนี่นะเจ๊แขกโอ้
โอ้ เจ๊แขกก็เลยคิวคว้างทางหมดเต็มถนนโอนชองหมดเลยตัวไหนลองนุแสงทางไหนอ่ะ
นี่ คิดถึงตัวเองตอนถึงตลาด
เออ
แบบนี้เลย
เออลูกไปหานางไปไปไป
เดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวเจ๊แขกเห็นพวกเราแล้วเอฟเฟกต์นางจะเป็นยังไงฮะฮะคนท้องต้องรอไหมคนท้องต้องรอไหม
คุณใส่คน ทำไมถึงได้กินฟรีเพราะเขาบอกว่า คนท้องไม่ต้องรอสู้เอาซื้อได้เลยไม่ต้องกินฟรี
อ่ะ
คนดองอ่ะ คนดองค่ะไม่ได้คนอ้วนทำไมบางรันไม่ขายครับ
ซื้อได้เลย
เพราะว่าเธอมาไงบางรายก็เลยไม่อยากจะมาแย่ง
อ๋อ ก็คือแม่บางรันไม่มาแล้วหนูมาไม่เจอบางรัน
แล้วไปนี้บางเอามาฝากน้ำหอมที่น้องเคยถามกันที่นครอ่ะ เออ
อยากได้ครีมมากกว่าขายดีไหมครับขายดีไหมครับ
ขายดีขายดีขายดี
สำหรับใครนะคะ ที่ไม่ได้กินไก่ทอดบางรังงานการจ้างส่งอาหารนะคะ สามารถสั่งแป้งไก่ทอดบางรังได้จ้า
เออ
หนูให้ลูกน้องสั่งมาแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ทอดเพราะน่าจะอยู่
อุ้ยขอบคุณครับ
ใครถือก่อนห้าหนึ่งศูนย์อีกไหมคะ
ที่บ้าน ปังๆนะเดี๋ยวกินขนมโบก่อน
ห้าร้อยสิบ
ได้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 เห็นดูหรอก
ถ้าบังไม่ไปกูไม่แน่นอนขอบคุณครับบัง อย่างนี้ถ้าทอดมันไม่ทุกแนะนำร้านสุภาชัยดอนมันค่ะร้านไก่ย่างอร่อยบางรันค่ะ
เออไก่ทอด
เกษตรมอเจอกับพวกเราแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดบางลานขนมปังเวอร์ แม่เกดตุปชัยและอีกหลายหลายๆร้านแล้วก็ร้านหนูด้วยนะคะกูวายเราที่ไปยังไม่ไปสักทีกูไม่อยู่แล้ว